มาพี่น้องเช้านี้ลุงพวนไปนา เข้ามาบ้าน สานแหต่อครับพี่น้องมือสองผืนเด้นี่ พูดพูด สองผืนครับอ่ะ ผืนนี้ ผืนที่สามครับเจ็ดเส้น เจ็ดเส้นได้หกครับนี่ผืนนี้ พูดละ นี่ผืนที่สาม ตัวนี้ ผืนที่สี่ครับนี่ เตรียมสิสานต่อกันนี่แหละครับอันนี้เป็นแห สานเป็นเครื่องครับสานเป็นเครื่อง ได้หกเพื่อนครับตัวนั้น อันนี้สิสานหาศอกว่าท่านเพิ่นว่าอยากได้ไป ตึกกบ ตึกปูตึกปลาน้ำแก่ให้หน้า ว่าสั่นเอาสิสานให้เพิ่นก่อนอยู่สานก่อนตัวนั้นอีกว่าตัวนั้นหยุดไปซ้ำนั่นก่อนครับสิมาสานตัวนี้เพิ่นก่อนเพิ่นสั่งหาศอกครับอ่ะไป ลุงพวนพาแซ่บเดี๋ยวกะสานตัวนี้ให้เพิ่นอ่ะมา สานแหต่อพี่น้อง อันนี้ บานนี้ เจ็ดเส้น แกะกันตัว แกะเหมือนกัน แขสิบหกตัวนี้แขสิบหก เอาแขให้กันครับ รอบเอาแข แขสิบหกเป็นสองตาครับ แขเด้ แขสายยังไงครับพี่น้อง หลงบ่ได้หลงกัน ซ่อมไม่ แขนี่ นะ ลุย พื้นที่สาม